ไอ้100วันของคลิปคนอื่นเนี่ยมันธรรมดามันเฉยๆไปแล้วครับในเมื่อทุกคนรู้ว่าผมคือแอดมินผมก็จะลองเป็นการเล่น100วันโดยการเป็นแอดมินซะเลยดูซิว่า100วันของแอดมินเนี่ยจะเป็นยังไงผมก็เลยได้ทำการจะสร้างเซิร์ฟสร้าง map Minecraft สร้าง spawn Minecraft ครับแล้วผมก็ได้นึกถึงช่วงที่ผมกำลังจะเปิดเซิร์ฟเป็นช่วงแรกใหม่ๆสมัยยังละอ่อนที่เสียงผมยังไม่แตกทุกคนดูคลิปนี้
แดงๆนะครับพิมพ์ top register นะครับ แล้วก็รหัสที่เราจะตั้งนะครับ ผมขอตั้งเป็น 1 2 3 4
ไงทุกคนเสียงยังไม่แตกเลยอะตอนนั้นนะตั้งแต่ผมเปิดเซิร์ฟ Minecraft แบบ 1.2.5 ทุกคนมาครับไปรับชมกันครับว่ายุคสมัย 1.2.5 สมัยเมื่อแบบเป็น 10 ปีก่อนเนี่ยเขาสร้าง spawn กันยังไง แล้วก่อนจะไปรับชมนะครับผมขอเวลาทุกคนสัก2นาทีได้ไหมครับโอนเงินให้ผมหน่อยครับช่วงนี้ร้อนเงิน <laughs> หยอกนะทุกคนหยอกๆนะกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับและอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับมาครับไปรับชมกันเลยครับทุกคน วันแรกทำอะไรดีวะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นแอดมินเข้าเซิร์ฟมาเราทำอะไรก่อน ก็ต้องแจก OP เพื่อนใช่ปะมึงได้ไปแล้วไง เรามาเริ่มสร้าง spawn กันก่อนปะถ้าเกิดว่าแบบเราเป็นแอดมินแล้วเราเข้ามาเตรียมสร้างเซิร์ฟอะเราทำอะไรกันก่อนวะที่คิดไว้อะจะทำอะไรก่อน
ถ้าเป็นผมนะพอผมได้มาเนี่ยผมก็จะพังเซิร์ฟก่อนเป็นอย่างแรกเลย
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟตัวเองดิมึงสร้างเซิร์ฟดิโอ้โห เอางี้เรามาสร้าง spawn ก่อนดีกว่า นี่เคลียร์พื้นที่โดยรอบเลยว่าให้แบบว่ามันโล่งๆนะ นี่ ฟรึง เราก็จะมีพื้นที่แล้วเราก็จะ mark จุดตรงกลางไว้เว้ยอันนี้ส่วนใหญ่ที่แอดมินเขาจะทำกัน แล้วเราก็ได้แล้ว spawn มันก็จะเป็นวงกลมแบบนี้เฮ้ยเราจะลองสร้าง spawn แบบยุคเก่าไหม <laughs> ยุคเก่าๆอ่ะจำได้ป่ะสมัยแบบเก่าๆเลยอ่ะว่าเขาสร้าง spawn กันยังไง
เอาไม้พวงไว้รอบๆวงกลม
เหรอ
ใช่ แล้วมันก็ต้องมีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงกลาง
แล้วเป็นกระจกป่ะรอบๆอ่ะแต่ตรงเนี้ยคือจุดกึ่งกลางเราก็จะทางโดมสร้างอะไรตรงกลางใช่ป่ะแล้วก็ให้เดินไปแล้วก็มีฟอนต์มีคำเขียนเอา warp ป่ะนี่ตอนนี้มีกระจกแล้วเฮ้ยสร้างเซิร์ฟจะเสร็จแล้วนะเอาจริง100วันคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้อ่ะแต่วันที่1ของผมนะครับทุกคนดูกันยาวๆเลย
ใช่ใช่
<laughs> คือเหมือนกับว่ามันจะไม่มีวันว่างเลยอ่ะแล้วเราก็จะสร้างกระจกล้อมรอบปิดข้างบนกันพวกบินออกไปข้างนอกใช่ป่ะแหมสูงๆเลย นี่ก็พิมพ์แม่งเยอะๆดีวะ100อ่ะ สูงๆเลยอันนี้คือเซิร์ฟสมัยแบบเวอร์ชัน 1.2.5 นะที่เคยเปิดมาที่จะเป็น spawn อย่างเงี้ยเฟี้ยวปะ
เฟี้ยวดี
เป็นไงล่ะทุกคน มันเฟี้ยวเว้ยนี่เป็นไง spawn เรา
แล้วก็มีปิดข้างบน
เฮ้ยลงมานี่ดิเองมาสร้างจุดเกิดเลยใช้ glowstone ได้ไหมเพื่อย้อนยุคอะเดี๋ยวนี้เขาใช้เป็น sea lantern กันละ เนี่ย แล้วบริเวณตรงนี้มันจะเป็นรอบๆ spawn ปะเอาเป็นบล็อกอะไรบล็อกกระจกปะ
มันต้องเป็นบล็อก slab ไว้พี่
เหรออย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ใช่ปะ
ใช่มันจะมีบล็อก slab วางด้วย
นึกถึง spawn ยุคเก่าบล็อก slab มาดิช่วยกันสร้างดิช่วยกันสร้าง spawn ดิแล้วตรงนี้เราก็จะเป็นทางเดินเว้ยเราก็จะปูพรมแดงเว้ย slab บล็อกอะไรวะไม่ได้เล่นนานแล้ว
เป็น
ไอ้ตัวนี้ปะเนี่ย smooth stone เนี่ย
เออ อันนี้แหละ
อันนี้แหละ แล้วก็มันมี monster ในเนี้ยต้องเคลียร์ monster ปะ เดี๋ยวทุกคนมันจะหมดวันที่1แล้วเนี่ยมันไวจังวะ เอาวาง slab รอบๆวาง slab รอบๆเดี๋ยวไปวางให้อันนี้อะไรวะ smooth stone slab 3H ขึ้นปะวะ มันไม่โชว์เลข ID ของเหมือนสมัยก่อนแล้ววะต้องจำเอาอะโอ้
กด F3D เอ้ย F3H หรือเปล่าให้มันโชว์ ID
ไม่น่าได้แล้ววะที่จำได้ก็คือ44โอเค
ได้ F3H F3H ได้
มันไม่โชว์แล้วแต่เนี้ย
โชว์แค่ชื่อ
นี่ โชว์แค่ชื่อแล้ว F3H อะนี่เป็นไง งั้นจะประมาณนี้มีปูพรมแดงใช่ปะเอา home zone ได้ไหม home zone ซื้อบ้านใน spawn อะ50 ทูอะไรเงี้ยมี home zone ใน spawn เท่นะเว้ยเฟี้ยวอะเฮ้ยเนี่ยเราต้องรีบวางไฟแล้วเดี๋ยว monster เกิดแล้วมันมากัดผู้เล่นนะเว้ยใหญ่โตโมโหลานวะใหญ่โตโหฬารเลยนี่ ไป เราจะเสร็จแล้วนะ spawn จะเสร็จแล้วนะเสร็จข้างแล้วเฮ้ยเอานี้ด้วยเอา
นี่ไงได้หนึ่งละ
glowstone วางรอบๆด้วย วางรอบๆก่อนโอเคครับผมนี่เป็นวันที่2แล้วนะครับผมโอ้โหโคตรไว
โอ้เนี่ยพระอาทิตย์ลอยขึ้นนะพี่
เห็นปะเจ๋งปะ
เออ
แล้วทีนี้เราจะเคลียร์โซนนี้ยังไงแล้วก็ใช้คำสั่งเลยให้โลกนี้มอนไม่เกิดนี่ปุ๊บโลกนี้ก็มอนก็จะไม่เกิดอีกต่อไปแล้วคนก็จะบอกว่าแอดมินครับเซิร์ฟแอดมันไม่มีมอนเลยเฮ้ยที่จริงตรงนี้เราต้องทำสูงๆว่าเดี๋ยวเพื่อที่จะเป็นสะพานให้คนอะไม่เป็นไรเอาแบบนี้ก็ได้เปาใหญ่ปะ
ยังไม่ใหญ่มากหรอกพี่
ไอเอาอย่างงี้เองทำ4ฝั่งอะช่วยกันทำคนละฝั่งไปมันต้องเสร็จ ครบ4ฝั่งเราจะได้เปิดเซิร์ฟให้คนเข้ามาเล่นไงเนี่ยนี่โหนึกถึงเอ้ยปิวพรมแดงพรมแดงอะอันนี้พรมหรือขนแกะ
นี่ไงปูพรมแดงกันแล้วพี่ นี่
นี่เราไม่ต้องมีธีมประเทศธีมเซิร์ฟ <laughs> แต่ว่าเซิร์ฟเราสีแดงเน้นสีแดงอะไรไม่ต้องมีใช่ไหมในเนี้ย
ใช่เน้นสีแดงเลยปูพรมแดงเลยแบบหรูหราราชาเลยพี่
ถ้าเราแบบ XO City อะไรเงี้ยแบบเป็นสีเขียวไม่ได้เหรอไม่ต้องเอาใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเราต้องมีรูปลุงตู่ในนี้ป่ะ
ใช่แล้วต้องมีรูปลุงตู่ด้วย
รูปลุงตู่เลยเหรอ นี่คือเกิดมาออกไปข้างนอกนี่คือยิงปืนของตกอ่ะ
ใช่ยิงปืนของตกเลย
แล้วทำไงให้ของไม่ตกวะ
เราต้องเติมซื้อเซ็ตของไม่ตกสิ
โอ้โหชื่นใจจริงๆเลย เอาล่ะใครอยากเล่นเซิร์ฟผมก็ <laughs> นะครับผม แน่นอนครับ Pay to win 100ครับผม นี่ มาเนี้ย เราจะวางบล็อก slab ไปเพื่ออะไรวะ <laughs> จะวางบล็อก slab ทำไมวะ คนละฝั่งแล้วกันนะ ช่วยกันทำเดี๋ยวมันตรงมันเนี่ย โอเคโอเคจะงอยตรงนี้โอเคเหมือนกับมันไม่เห็นบล็อกไอ้นั่นอะพี่มองไม่เห็นวะไม่รู้ลง shader หรือเปล่าแสงเงาหรือเปล่าเฟรมวิ่ง100กว่า อ่ะ44นี่เฟี้ยวว่ะอยากกลับมาเปิดเซิร์ฟเลยว่ะใครอยากให้ผมกลับมาทำเซิร์ฟคอมเมนต์ไว้นะว่าอยากให้พี่สินกลับมาทำครับอยากเล่นเซิร์ฟพี่สินอีกครับ เพราะตอนนี้ผมไม่ได้ทำ MC เอกสินไงให้คนอื่นทำอยู่นะแต่ยังเป็นเจ้าของอยู่นะอยากให้กลับมาดูแลเปล่า ใครอยากให้กลับมาก็คอมเมนต์ไว้นะจ๊ะรับรองว่าเซิร์ฟจะมีแต่ความเกรียนแน่นอนเลื่อนเต็มบบนะจบ OC ใช่ไหมน้องอันนี้เป็นแอดมินนะครับแอดมินคนใหม่ที่จะมาเป็นแอดมินเซิร์ฟ MC เสกสินนะครับผม
ก็จะพังเซิร์ฟก่อนก็จะพังเซิร์ฟก็จะพังเซิร์ฟก่อน
ก็จะพังเซิร์ฟเวอร์
ในอีกประมาณ20ปีข้างหน้านะครับน่าจะแก่กันพอดีใช่ไหมน้อง เฮ้ยมึงคุยกับกูบ้างดิเฮ้ย มึงปล่อยกูพูดคนเดียวตลอดเลยนะ
เอ้ามันเมมอยู่อ่ะตั้งใจทำอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
โอ้มันไม่ต้องตั้งใจทำก็ได้มั้งโวยดิอย่างเดียวเนี่ยวางแบบถอดสมองทำอ่ะน้องเซิร์ฟมันไม่ต้องตั้งใจทำหรอกเดี๋ยวคนก็มาเล่นเองเข้าใจเปล่าเนี่ยวิธีการทำเซิร์ฟอะทำแบบไม่ตั้งใจมันจะรู้สึกแบบเหมือนเวลาแต่งหน้าอาหารอย่างเงี้ยแบบไม่ตั้งใจแต่ออกมาสวยเข้าใจปะเซิร์ฟมันก็แบบนั้นแหละ
เออมันต้องอย่างนั้น
คนรู้เบื้องหลังกูหมดไอ้พวก
สิ
bug บล็อกไฟเวลาโว edit เนี่ยแก้เลยพี่ชื่นใจดิ
มีประตูวาร์ปอีก
ไม่ใช่ดิมันต้องมีสิ่งที่สำคัญกับประตูวาร์ปที่คนกลับมา
เอา
spawn ทับ spawn มาเนี่ยเจอเลย set spawn ก่อนกลับมา spawn ต้องเจอเลยอะ
เติมเลยเติม
เติมอะไรมึงเติมอะไรอีกแล้วไอ้อะเติมเงิน
เติม
หิวเงินขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้
โอ้โหไม่เอาดิเราแบบไม่ต้องเติมก็เทพได้ดิแต่ยิ่งเติมก็คือยิ่งเทพไงดูเซิร์ฟพี่ดิเซิร์ฟพี่มันไม่ต้องเติมก็เล่นได้ปะวะเฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้พูดไม่ถูกนะน้องคนไม่เติมก็อยู่รอด เอามาตรงนี้ดิ
ไหนตรงไหน
เอ๊เซตไป รับรองว่าเซิร์ฟนี้คนเล่นเยอะแน่นอน แล้วจุดเกิดเราจะหันหน้าทางไหนวะ ทางนี้ปะถ้าทางนี้เราต้องเขียนคำว่า warp ไปข้างบนด้วยนะทุกคนมันเนี่ย ไกลไปมันตรงนี้แล้วกันขึ้นสัก20บล็อก ขึ้นมา20บล็อกโอเค นี่ เอาเป็นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เสร็จตรงนี้ ปึ๊บโอเคตอนนี้เราต้องทำป้ายนะที่เขียนว่า warp นะนี่แปะไว้โง่ๆก่อนเราจะใช้บล็อกอะไรอ่ะเราต้องย้อนยุคใช่ป่ะเราต้องใช้พวกนี้ไป
ใช่
diamond ore ไปแต่เอาบล็อกไม่เอา deepslate นะมันบล็อกใหม่นี่ warp เมื่อผมทำเซิร์ฟ Minecraft ในเวอร์ชัน 1.0 นี่เป็น UARP ดีป่าวะเราเปิดให้คนเข้าได้แบบเวอร์ชันแบบ 1.2.5 เงี้ย
เฮ้ยว้าว work นะ
ไม่มีคนทำนะมีแต่ไปทำเวอร์ชัน 1.20 อะไรไม่รู้อะ
มาเล่น
1.19 1.18 12อะแบบ
เออ ย้อนมาเลยอ่ะ
1.2.5 ไปเลยนี่ RP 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 ย่อมาจาก roleplay นะครับผมนี่ เป็นไง warp มันยังไม่ตรงเนี่ยเพราะว่าผมยังทำไม่เสร็จไงถ้าทำเสร็จมันจะตรงนะทุกคนนี่ ก๊อปนี้กัน นี่ copy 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 โอเค แล้วก็วางตรงนี้ ตรงขึ้นยังตรงเดะ นี่ตรงนี้เราออกไปเลย ข้างหลังเนี่ยออกไปแล้วก็วางเนี่ย
เออ
ถ้าย้อนยุคจริงนะมันต้องใช้ท็อตไว้เดี๋ยวน้องๆอาจจะสงสัยว่าเซิร์ฟพี่อะไรเนี่ย ก็คือเองไม่เคยเล่นหรอกเกิดกันไม่ทัน สมัยยุคพี่เขาวางกันอย่างนี้นี่ มันจะได้มองเห็นกลางคืนรู้เปล่าบาลง barrier บล็อก barrier อะไรไม่มีเขาใช้บล็อกกระจกกัน นี่ เป็นไง
เอ้ย
นี่จะว่าไปก็ สวยไปอีกแบบนะย้อนยุคปะ
อ่าดูดีเลยอ่ะ
อ้าวผ่านไปแล้วอีกวันหนึ่งเป็นไง2 วันแล้ววันที่3นะครับทุกคนผมก็ได้มาเริ่มทำป้ายต่างๆนะครับผมวันนี้เป็นประตูวาร์ปประตูวาร์ปต้องวาร์ปยังไงน้องต้องเป็นวาร์ปแบบประตูน้ำปะนูวาร์ปแทนแล้วมี NPC มายืนแล้วคลิกอะมันล้ำไปอะ
เออ ใช่
มันล้ำไปไง
ล้ำไปมาล้ำไป
มันล้ำไปแล้วเราฉะนั้นเราจะทำแบบบริเวณประมาณ area ประมาณนี้ area ที่51อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ มาตรงนี้แล้วกันนะHTYL ไป บล็อก 14 นะครับประมาณเท่าไหร่เดียว10ก็พอละ นี่ประมาณนี้ เราก็จะเอาตรงนี้ออกไป นี่ไป เฮ้ยข้างล่างมันโบเหรอ โอเคข้างล่างโบเดี๋ยวเขาไปเคลียร์พื้นข้างล่างนะครับกันคนตกแมปด้วย อย่างเงี้ยคำนึงถึงผู้เล่นเยอะปะ นี่ ส่วนตรงนี้เราน่าจะต้องเปิดออกนิดนึงเป็นทางเข้าใช่ไหมน้อง
ไหนเอ้ยเนี่ยเปิดเลย
แล้วเราก็จะวางประตูวาร์ปแถวๆนี้นะส่วนบริเวณนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยน ใช่ไหม เปลี่ยนตั้งแต่ตรงนี้เลยดีกว่านี่จนถึงตรงนี้ ออกไปก่อน นี่แบบบล็อกหญ้าให้หมดเลย แล้วก็ศูนย์ก็เปลี่ยนเป็นหญ้าด้วย นี่ไง ใช้ได้ปะ เอ็งว่าคนเล่นเท่าไหร่เปิดวันแรกอะ
โอ้โหระดับเราแล้วพี่อดีตเซิร์ฟมาครับเก่า
30 คนปะ 30 คนปะ 30คนปะ
40 คนพี่
40คนเหรอ
30 มาไป
อ๋อ
ใช่
อีกวันนึงอะเหลือ10ปะ
<laughs>
คุณ
คุณนั่นแหละ
อ่ะต่อไปตรงนี้ นี่ประตูวาร์ปน้ำไง เฮ้ยมันต้องเป็นบล็อกต่างกันดิ ใช่ไหม มันต้องเป็นบล็อกต่างกัน แล้วก็มีบล็อกอย่างนี้มัน เฮ้ยบล็อกใหม่ไม่เอาเอ้ยต้องเอาต้องอย่างนี้ใช่ปะ ต้องมีตัวนี้กั้นด้วยเหรอโอเคโอเคผมไม่ทันว่ะไม่ทัน
เออ
เนี่ย ไม่ใช่เองทำผิดแล้วเว้ยเองทำผิดแล้วมันต้องอย่างนี้เว้ย
เออ ผิดครับผิดครับผิด
มันต้องอย่างนี้ หนีดิ
เออ
เนี่ยเราก็แปะ
ไอ้ที่นี่แปะไม่ได้
นี่ข้างล่างไม่มาอยู่แล้วทีนี้เราก็วางข้างบนเว้ย
เออนี่ไงเนี่ยได้ละ
มันก็ไม่ขนาดนี้ดิ มันต้องแบบว่าอันนี้แปะตรงนี้ เอาแปะไม่ได้แล้วเหรอเวอร์ชันใหม่อ่ะ งั้นเอาไงดีวะแปะไม่ได้แล้วงั้นเอาเป็น เซตเป็นบล็อกแล้วกัน มันยังมีแบบวะบล็อก36อ่ะยังบั๊กยังใช้ได้อยู่ไหม เอ้ยได้ว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง ข้างหลังด้วยข้างหลังเนี่ยเราเก็บงานอย่างนี้ได้เลย โอ้โหดู ย้อนยุคสุดๆครับผม ตรงนี้ไม่ต้องเอามาแล้วนี่ ติดป้ายตรงนี้เลย ตรงนี้ติดไม่ได้ต้องลบออกก่อนเดี๋ยวพี่ลบตรงนี้ให้ตรงนี้ติดป้ายตรงนี้ติดป้าย วาร์ป โลกปกติแอะ เป็นไง ภาพ
เฮ้ยมันต้องมีสีด้วยดิมันต้องมีแค่สีด้วย
มันมีสีด้วยเหรอ มันใส่ยังไงวะทดสอบนะลืม
เออมัน ใส่แค่สีด้วย
อ๋อใส่ F ไม่ได้ต้องใส่อะไรวะใส่ A ขอเทคก่อนนะลืม เอามาใส่สีไม่ได้ว่ะ
นี่นี่นี่ไงเนี่ยผมใส่สี
อ๋อพี่ใช้ mod shader ไง
อ๋อ
warp อะไร โลกสร้างบ้านนี่
เออ
ต่อไปเราต้องทำแบบ warp home zone นะเดินเข้าไปในประตูแล้ว warp ไปเลยอะเออโอ้แม่งย้อนยุคจัดอะ นี่เราเป็นแอดมินยุคไหนกันวะ แต่ต่อไปประตูอื่นด้วยเอ็งทำทุกแร่เลยมีแบบมีเพชร redstone ถ่านเหล็กนะเหล็กทองอะลุยลุยลุยพี่เคลียร์อีกมุมก่อนมีประตู warp แล้วต่อไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น enchant เว้ยมีโต๊ะ enchant ให้เว้ยทำมาทำมาทำมาช่วยกันทำช่วยกันทำเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเซิร์ฟอะเดี๋ยวเปิดให้คนเล่นเดี๋ยวเช่า VPS สักเดือนละ300นะ
300แพงไหม30 บาทพอแล้ว
เอา hosting เลยเหรอย้อนไปเรื่อยๆมันจะเจอรหัสผ่านพวกเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะค่อยๆย้อนก่อน พิมพ์ใหม่ก็ได้ปะ เออประมาณตรงอุ้ยมันใกล้ไปตรงนี้ใกล้ไปตรงนี้หน่อยมันกี่บล็อกอะนับก่อนจากหินเรืองแสงตรงนี้ไปถึงตรงนี้แน่ เออได้อยู่ได้อยู่
นี่วาร์ปพีพีอะพี่
มี PVP ด้วยเหรอ
นี่สู้กันไหมพี่
เออใช่เราเล่น 1.2.5 อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น PVP มันก็สำคัญนะ
อ่า
แหม แล้ว map นี่เราสร้างเสร็จเนี่ยไปลงเวอร์ชัน 1.2.5 ก็ไม่มีปัญหาด้วยนะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าบล็อกไม่ได้ใช้บล็อกใหม่ๆบล็อกเก่าๆทั้งนั้นเลยเอ๊ะ เงี้ยอันนี้จะเป็นโต๊ะ enchant นะทุกคน ลดพรมแดงลงหน่อยดิ enchanting table อ่ะ แล้วก็มีหนังสือ bookshelf ไป โอ้ย ทำไมเซิร์ฟ lag เหมือนตอนที่เราจะเปิดจริงๆเลยวะ เราก็ได้ bookshelf มาแล้วนะแต่เราจะเขียนป้ายข้างบนว่า enchant นะฮะแล้วก็ปรับเป็นตอนเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนเพราะแอดมินไม่ต้องรอไม่ต้องการเวลากลางคืนนี่เป็นไง เช้าแล้วน้องเช้าสดใสปะ รุ่งอรุณยามเช้า วันนี้วันที่5ใช่ปะ
วันนี้วันที่5แล้ว
เรียบร้อย ได้จุด enchant แล้วน้อง
จะมีฟาร์มแล้วป่ะพี่
ฮะ
ฟาร์ม monster อะว่าไปฟาร์ม monster อะ
มีดิจะพลาดได้ไงวะของนี้ของมันเคยๆแค่เสยก็เข้าร่องแล้วน้อง มา นี่มาเอาเขียนคำว่า enchant ต่อเลยดีกว่าใช้บล็อกอะไรเหมือนเดิมเปลี่ยนบ้างเนาะเป็น redstone บ้างดีกว่านะ redstone ore ด้วย เฮ้ย lapis ดิ มันต้องใช้ lapis
เอ
lapis
อ
lapis lazuli lazuli กี่บล็อกอะ1 2 3 4 5 6 7 7บล็อกต้อง7เท่ากัน นี่ enchant อันนี้คืออะไรแม็ก
อันนี้คือที่ฟาร์มนี่เอาไว้ขุดแร่ขุดไม้
มันคือกิจกรรมขุดแร่เว้ย
เฮ้ยเป็นกิจกรรมขุดแร่เหรอ
เออ แล้วฝั่งนี้เราจะเขียนว่าอีเวนต์เว้ย นี่เราเล่นมา10 วันแล้วนะ มายคราฟ อะ อีกเดี๋ยวก็จะถึง100 วันแล้วนะน้อง เรามาดูกันว่า100
จัดไปพี่
วันเราจะทำได้ขนาดไหนอะ นี่ อีเวนต์ นี่ต้องเป็นบล็อกอะไรวะบล็อกถ่านไหม ไม่เอาต้องเป็นบล็อกแบบแร่ๆหน่อยก็ต้องเป็นบล็อกทองนะ เออ อีเวนต์ E ตอนนั้นไม่กี่ตรงไหนวะ E ข้างบน เอา E เว้น E V E N T เราทำจะเสร็จแล้วน้อง
เฮ้ยแหมฟังเขาให้
เอางี้เราขายเซิร์ฟนี้เท่าไหร่ดี ไม่เปิดเองแล้วไปขายต่อ
ต่ำนะงั้นต่ำนะผมว่าน่าจะ700,000นี่ต่ำนะ
อ๋อ700,000เหรอ
ใช่
ทำไมมึงเห็นค่าตัวกูน้อยจังวะกูว่าขายสัก2 ล้านนะ
2 ล้านมัน
แพงไปเหรอ
เราทำได้มากกว่านี้เราทำได้มากกว่านี้ใช่อันนี้คือ10 วันไง700,000นะพอแล้ว
ไม่หมายถึงถ้าครบ100 วันอะตีมูลค่าเท่าไหร่ได้บ้างอะ เนี่ย
ผมว่านะถ้าตีมูลค่าเนี่ยดูจากทรงแล้วนะผมว่าน่าจะได้สัก20 ล้านเลยนะ
ดูจากทรงแล้วคงกระเจ๊งว่ะ <laughs> นี่ warp ครับจุด warp นี่เป็น enchant ครับอันนี้เป็นอีเวนต์นะกิจกรรมฮะกิจกรรมขุดแร่
เออ
มีหรือเปล่ากิจกรรมขุดแร่ สมัยก่อนมันมีนะเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เปล่าอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอะ
เราต้องมีห้องไว้ trade อาวุธเอ้ย trade ของแล้วป่ะพี่
ห้องไปเทของปะ
เออที่มันจะเป็นแบบเขาไปเหยียบเป็นประตูเหล็กอ่ะแล้วก็โยนของลงไปอ่ะเออ
เอาดิจัดการ นี่ทำตรงนี้กัน นี่เป็นไง นี่ทางขึ้นทางลง ใช้ได้วะ โอ้โห ไหนห้องเทรดของ
จะวางไว้ตรงไหนดีอะเทรดของ
เอาตรงนี้กลางๆนี่ไหม แล้วก็ต้องอีเวนต์พี่ยังทำไม่เสร็จอ่ะเดี๋ยวพี่จะต้องเพิ่มแบบลูกเล่นด้วย เอาไว้แบบ กิฟของรัวๆอะไรเงี้ย repeater แล้วก็เอาตัวนี้มาต่อ วงจร redstone เอาไว้แจกของให้ผู้เล่น แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ เอ้ย นี่โป๊ะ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  เราก็จะมี river มาคอยปิดตรงนี้ปึ๊บ ตอนนี้เราก็จะมีของแจกรัวๆแล้วครับ give item <laughs> คำสั่งอะไรวะ give ไหมครับอะ <laughs> ต่อ
นะ ทับ give แล้วก็ at e หรือเปล่า
ครับ give
give at e
ชื่อ แล้วก็ ต้อง give ให้มือหน่อยวะ give ไอ give แล้วก็จำนวน slot number ยากว่ะคำสั่งใหม่มันงงว่ะ เอางี้แจกงี้เลย นี่ไป นี่ เอ๊ะยืนลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างจะแจกของแล้วแอดมินแจกของ
อุ้ยโอ้ โอ้
ฮะแต่ก่อนมายืน
โอ้
แย่งเพชรกันอะ
เออ
โคตรรวย
เนี่ยแล้วก็เอาเพชรไปอันนี้เนี่ยเอาไปแลกเป็นปืนอ่ะโอ้
จะได้ไหม
ปืน ไม่ได้อะ
ไง คนเล่นเยอะนะอย่างเงี้ยฮะ ไม่ต้องไปเอ็กลงเอ็กเลแล้วแอดมินแจกไม่ต้องโหลดมาแล้วโหลดทำไมวะ
นะ เออ
โหลดมาให้โดนแบนเปล่าๆนะไม่ต้องโหลดครับนี่ แจกเลย เพราะว่าเพชรในนี้เพราะว่าเพชร
เราต้องมีเราต้องมี Nether Star ด้วยปะ
ไม่
Nether Star
ได้คือเพชร
แลกปืนอ่ะแลกปืนอ่ะอยากได้ปืนอ่ะ
ใช่เพราะว่าเพชรในประเทศในเซิร์ฟเวอร์เราก็คือแบบไม่มีไม่ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าคนเติมมันได้ดาบบวกพันไง แต่เพชรเนี่ยคือแบบได้ดาบบวก5เรากันคนแบบว่าเล่นโปรด้วยใช่ไหม
เออ ใช่
เอ็กเลไม่ต้องกันเพราะว่าเดี๋ยวเราขายที่ขุด fortune เอาให้พวกเอ็กเลมันโลภมาซื้อที่ขุด fortune ดีปะเราจะได้รวยไงน้อง
ใช่
เออ รวยควง คิดอย่างงี้ โอเคตอนนี้ก็มี3จุดแล้วนะ เฮ้ยเทียบกับวันแรกกับตอนนี้มันต่างกันเยอะเหมือนกันนะ ใช่ไหม เฮ้ยเราพัฒนาไปเยอะเหมือนกัน
อืมแน่นอน
เฮ้ยเรามานอนกันสักคืนดีกว่ามาอันนี้มา เดี๋ยว มันไม่ค่อยดีเอานอนสักคืนนึงไม่ได้นอนเลย มานอนกันหน่อยไป นอนหลับนอนหลับ
เอ้ย
โอเคงั้นเราจะวางเตียงไว้นอนกันด้วยนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ตื่นมา
ใช่
มีพลังงานในการจะทำงานต่อ
สดชื่นหน่อยสดชื่นหน่อย
วันนี้อีเวนต์ก็
เรามาอยู่แล้ว
เสร็จสิ้นไปแล้วเราก็จะแจกอะไรก็ตรงนี้แหละมีกิจกรรมขุดเหมืองขุดแร่ด้วย เอ้ยพอแล้วปิดไว้ก่อนแล้วนี่คืออะไรอะ ห้อง trade อาวุธเหรอ
ใช่
แล้วอีกฝั่งอะลองเข้าดิลองเข้าดิลองเข้าดิทำผิดปะเนี่ย <laughs> ทำผิดต้องอย่างนี้ดิตูต้องอย่างนี้ดิแล้วต้องไม่มีข้างนอกดิมีแต่ข้างในดิ <laughs> โง่เป็นปะเนี่ย โหตายแล้ว
มันลืมแล้วอ่ะมันจะสร้างยังไงอ่ะ
นี่ไง เข้ามาแล้วของใส่ในกล่องโอเคมาลอง trade กันดีกว่าลอง trade กันดีกว่าโอเคมานายขายเพชรหรือเปล่านายขายเพชรให้ฉันเท่าไหร่อ่ะ
อ่า30 Nether Star
โอเคงั้นเอาเพชรวางมาเลยเอาพร้อมกันนะ
ได้
1 2 3วางเลยโอเค
ได้ได้ได้ เอา
ดิว
เอาไหน Nether Star
ไปขอพ่อมึง
เอาอะ โดน
งั้นเราจะไม่ลงระบบ trade ที่มันโกงไม่ได้เนาะจะลงให้โกงได้หน่อยเนาะจะได้คนเล่นจะได้แจ้งแอดมินเยอะๆแอดมินจะได้ลงมาทำงานไงดีป่ะ
ใช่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 
รอดูเล็บเซิร์ฟนี้เปิดเมื่อไหร่โปรเต็มเซิร์ฟอะแล้วก็ เลื้อนเต็มบบอะ <laughs> โอเคไอ้ต่อไปสร้างอะไรต่อน้อง เนี่ยเรามี enchant มี warp enchant แล้วก็มีอีเวนต์แล้วใน spawn มันขาดอะไรอีกวะขาดอะไรน้อง
อืม ต่อขาดอะไรอ่ะ
มันต้องมีโซน PVP ไหม
ขาดป้ายปะ
ฮะ
ขาดป้ายปะพี่
ไม่ใช่ขาดของเติม
เออ
นี่ตรงนี้เดี๋ยวก่อนของเติมเป็นโซนแบบ NPC แลกของอ่ะใช่ป่ะมาแลกดาบเพราะว่าถ้าไม่มีคนเติมเซิร์ฟมันก็ไปไม่รอดเพราะฉะนั้นก็เติมกันด้วยนะครับเจ้าของเซิร์ฟไม่ได้ เลี้ยงหมูหรือปลูกข้าวไว้กินเองแน่นอนครับผม มาสนับสนุนเขาก็หน่อยถ้ายังอยากเล่นเซิร์ฟเขาไปเรื่อยๆนะ เติมกัน20 บาทเขาก็ดีใจแล้วทนเติมให้วางคอก NPC แล้วก็วาง NPC เลยแบบเอาไว้กด NPC ได้แล้วก็เปลี่ยนชื่อมันหัวได้นี่คือดาบเทพนี่คือธนูเทพอะไรเงี้ย ที่ขุดเทพ fortune 100อย่างนั้นก็ได้น้อง ได้ใช้ได้ ถูกต้องมีเว็บด้วยนั่นแหละ วาง NPC กันดิ พี่ห้ามมอนเกิดไว้ดิ งั้นถือว่า เดี๋ยวเอามาวางให้ทีหลังทำไปก่อนต่อไปตรงเนี้ยโซน donate เนี่ยโซนเติมเงินเนี่ยมันต้องวางแบบบล็อกเพชรเลยเว้ย บล็อกเพชรที่เป็นบล็อกเลยอะ ไม่ใช่ออแล้วอะเป็นบล็อกเลยอะ อันนี้จะเขียนว่า donate นี่ donate ให้ไง donate เป็นอันเดียวที่ไม่ต้องขยับเลยว่าซ้ายหรือขวา ไม่มีเอียงครับผม ตรงตลอด ไม่ต้องมีแบบย้ายไปย้ายมาเล่ไปเล่มาน้อง donate คือตรงเลยเว้ย